หลวงพ่อขอรับเมื่อคืนหลวงพ่อหลวงพ่อพูดอู้อี้ตอนจบรายการคนกลับบ้านกันเยอะแล้ว ว่าขาหมูต้มยำใส่ผักบุ้งอะไรพระที่จะมาเดี๋ยวขอขอรายละเอียดอีกสักนิดหน่อยแล้วก็รับแล้วระวังเล็บชอบรถแบบไหนพระสามองค์ที่จะมาแน่ชอบรถอะไรซะด้วย
ชอบชอบรถอีแตน
<laughs> โอ้โห ประหยัดสะดวกแล้วก็ <laughs> หาง่ายนะ
มันหาง่าย
คือคือคืออยากให้หลวงพ่อทบนิดนั่นสักนิดว่า งานประจำปีมีนาปีหน้านะพศปีนี้อะไรสามสามใช่ไหม
ความจริงท่านก็มากันเรื่อยๆนะ
อ๋อ
สององค์นั้นบางทีก็มาเป็นเณรบ้างเป็นพระหนุ่มบ้างเป็นพระแก่บ้าง
ครับครับ
ก็มาตั้งปนกับพระคันธุกะ
อ๋อ
ตอนนี้สามองค์ท่านจะมาเป็นกรณีพิเศษใหญ่มาก
ครับครับ
พระมหากัสสปพระโมคคัลลาพระท่านบิณฑภารทวาชะ
สามองค์เลยนะปีหน้าเนี่ยครับ
ใช่
อ่าที่ที่ว่ามาเนี่ยหมายถึงว่ามาในสภาพกาย
มาในสภาพพระเนื้อจะนั่งปนกับบรรดาพระคันธุกะ
โอ้โห
แล้วก็บอกว่าขอให้ต้มขาหมูกับผักบุ้งแต่แบบต้มยำ
ครับครับ
ฉันลองดูแล้ว
เป็นไงปรากฏผลเป็นไงครับ
ปรากฏผลว่ากินหมูอร่อยผักบุ้งไม่ได้กินเนี่ย
<laughs> อ๋องั้นผักบุ้งก็ใส่เป็นไตเติ้ลเท่านั้นเองนะ
อาอาจจะมีสัญลักษณ์ของท่าน
ครับครับเอ่อทีนี้หลวงพ่อพอจะบอกเทคนิคได้ไหมว่าเอ่อพระคงจะมีหลายองค์จะจะสังเกตได้ยังไงว่าองค์นี้เป็นองค์นั้นโมกคนนั้นอะไร
ก็ไม่ยาก
หลวงพ่อมีข้อสังเกตยังไงครับ
ใช้ทิพยานถามพระพุทธเจ้าตรง
อ๋อจอดป้ายเลย
รวยๆนะจ๊ะลูกวางลูกเอ้ยรวยมากๆเรียนสือเก่งๆนะจ๊ะ
อ่า <laughs> โอ้โหนี่แสดงว่าปีหน้าผมว่าหลวงพ่อจะต้องมีอะไรพิเศษแน่นะถ้าหากมาอย่างนี้แล้วก็
ใช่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 
อ๋อนี่ปกติถ้าหากว่ามาแบบกายทิพย์นี่
ถ้าก็ ทิพย์แต่แท่งก็มาเนื้อถ้าก็มานะ แต่ว่าจะมาปนกับพระคณุกะเพราะพระคณุกะนั่งข้างล่างใช่ไหม
อ๋อ ครับครับ
จะปนปนแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวเรียนถามเลยที่ว่าพระโอกาสฉันนี่ฉันตรงไหนจะได้หาที่ไปตรวจสอบได้
ใช่
ปกติที่วัดท่าซุงในพระอาคันตุกะฉันที่ไหนที่สามไร่หรือว่าไปฉัน
ก็ต้องถามคนเลี้ยงเขา
อ๋อ
ถ้าพระนิมนต์มามาก
ครับ
พระคณุกะก็อาจจะสันที่อื่น
อ๋อ
ถ้าพระนิมนต์มีไม่มากนักพระคณุกะน้อยพอนั่งที่ที่สองไร่ได้ก็ฉันสองไร่
อ๋อ อย่างนี้ก็ต้องไปตะเวนสองไร่สามไร่สิบสองไร่สี่ไร่ก็ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยเดินหาพระสามองค์นะ
พระค่อยไปค่อยมาเลยเที่ยงอดแดกไปเลย
<laughs> โมทหาพระ นั่นน่ะสิโอ้ยฟังแล้วตื่นเต้นโอ้โห นี่แหละครับ
ก็ก็จริงท่านมาเป็นปกติแต่พวกเราไม่รู้ฉันก็พูดไม่ได้
ครับอ่าที่หลวงพ่อบอกว่าบางครั้งเป็นเป็นเณรเหรอครับ
มีเป็นเณรก็มี
โอ้ทำไมชอบเป็นเณรเนาะ
ทำเป็นเณรเล็กๆทั้งสององค์ให้เขาแปลกๆเพื่อจะได้ไม่สงสัยว่าเป็นใครไง
อ๋อ ครับครับ
ว่าท่านพวกนี้ถ้ามาร่วมในงานบุญ บุญเขานั้นจะใหญ่มาก
โอ
อานิสงส์สูง้ท่านต้องการช่วยอานิสงส์เท่านั้นเอง
อ๋อ
ไม่ใช่มาอวด
อย่างนี้ถ้าหากว่าลูกหลานคนไหนไม่ไปคนนั้นก็ไม่ได้อะไรอานิสงส์งั้นเหรอ
ได้ไม่ไปก็ฝากสตังไป
อื้อหื
อืม
อ นี่คิด
เอางี้แล้วกันใช่ดีก็สีม่วงบุญอานิสงส์เต็มที่เออเลยเลยจ้า
ครับ อ๋อ แม้ตัวไม่ไปก็ก็ก็ยังได้นะเอา
ใช้ได้ใช้ได้ได้
เอาม่วงไปกันแล้วกันนะ
จะดันส่งมาม่วงเลยนะ
<laughs> ต้องตอบว่าละเอียดชี้แจงละเอียดละออก่อนนะถ้าคนเดี๋ยวนี้ไว้ใจยากนะ